สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาเจอกันในเกม Cooking Mama Cuisine เป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ใน Apple Arcade นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เมนูอะไร เราก็เอาหอมหัวใหญ่เป็น วัตถุดิบหลักนะคะ ส่วนอันอื่น เดี๋ยว
I wonder what it will make.
ก็ จะดูเอานะคะว่าได้อะไร อันขั้นตอนแรกคือปอกเปลือกมันฝรั่งนะ ชุบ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  ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบนี่เสร็จแล้ว อันต่อไปแครอทชุบ ชุบชุบโอ้โอ้โอ้ มีดปอกไม่คมนะ ชุบ เอ้ยไม่คมอีกแล้วเอีย ชึบชึบชึบโอเค จะเสร็จแล้วชึบชึบชึบ เรียบร้อย
Wow! Even better than Mama!
ต่อไปขั้นตอนต่อไปตัดส่วนผสม มันฝรั่งนะหั่นมันฝรั่งชึบ เสร็จแล้วก็ ชึบโอเค ต่อไปหั่นอะไรแครอท ตัดหัว ตัดท้ายออกผ่าครึ่งนี่ แล้วเราก็ผ่าครึ่งอีก แล้วก็สับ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 โอเค ต่อไปหั่นหอมหัวใหญ่ตัดหัวตัดท้าย ผ่าครึ่งเสร็จ ปอกเปลือกเปลือกออกชึบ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  ปี ก็หั่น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  โอเค ก็สับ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  เรียบร้อยจ้า ต่อไป มะเขือเทศอ๋อเอาหัวออกแล้วก็ผ่าครึ่ง ก็หั่นนะจ๊ะหั่นหั่นหั่นจ้า แล้วก็สับสับโอเค อันต่อไป อะไร กะหล่ำปีโอ้กะหล่ำปีเอากะหล่ำปีมาหั่นนะ ชึบชึบเรียบร้อย
Incredible! You're so talented!
ขั้นตอนต่อไปเอาไปผัด ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็ส่วนผสมผักที่เราหั่นเมื่อกี้นะก็เอามาผัดนะ เราก็ผัดผัดผัดไปนะเพื่อนๆ ผัดผัดไป มีโคนเขาให้คนคนคน แล้วก็ผัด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 โอเค ต้องทำตามขั้นตอนนะเพื่อนๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วก็ไม่อร่อยแล้วก็อาจจะผิดสูตรเขาก็ได้นะเพราะเราต้องทำตามเทคนิคที่เขาบอกนั่นเองใส่เกลือโอเคใส่พริกไทย แล้วก็คนคนคนจ้า แล้วก็ ผัดต่อนะจ๊ะผัดเลยผัดผัดแล้วก็คนคนคนต้องตามขั้นตอนเป๊ะๆเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะมันจะเป็นเทคนิคลับเฉพาะเลยสูตรใครสูตรมัน ประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว
Wow! Even better than Mama!
ขั้นตอนต่อไปเอาไปผัด เอาไปผัดอีกเหรอ โอเคคนนะคนคนโอ้เราต้องรักษาอุณหภูมินะ อุณหภูมิต้องได้นะใส่เกลือ โอเค เราต้องคนนะคนเพื่อรักษาอุณหภูมินะไม่ให้ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ให้เย็นเกินไปนะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะพริกใส่พริกไทย คนคนคนนะนี่ไงนี่ไงถ้าเกิดเราไม่คนนะอุณหภูมิจะสูงเลยนะแล้วมันก็จะเดือดเกินไปอย่างนี้ใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วก็คนอีกนะ คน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  คนคนคนไปเย่ เรียบร้อย
Incredible! You're so talented! Here's the result!
เย้เสร็จแล้ว ว้าวเพื่อนๆดูดิเราจัดจานสวยปะ หุยน่ากินเลยใช่ไหม เมนูนี้มีชื่อว่าซุปมีเนสโตเน่นะเป็นอาหารอิตาลีด้วยล่ะ หน้าตาน่ากินใช่ป่ะเพื่อนๆยังมีอีกหลายเมนูเลยนะคะที่ช่องยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ